เหมยโจว ทำไมถึงหลงรักเหมยโจว ที่นี่เป็นเมืองฮากกาของโลก วัฒนธรรมฮากกามีมาแต่เนิ่นนาน ที่นี่เป็นเมืองแห่งอายุยืนยาว น้ำใสเขาเขียวสบายตาเจริญใจ ชาวฮากกาตั้งหลักปักฐานณดินแดนแห่งนี้ สืบสานวัฒนธรรมผ่านลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่า เรียบง่าย แข็งแกร่ง สุขสบาย ที่เหมยโจวสบายราบรื่นตลอดกาล